สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อย บ้านดอนทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามา เช็คพัสดุนะครับ ผมสั่ง ชุดแปลงสตาร์ทมือนะครับใส่เวฟ 110i ปี 2012 นะครับ ผมจะเปิดด้านหลังนะเพราะว่าเผื่อมัน ไม่ตรงปกหรือยังไงจะได้ ส่งกลับได้นะครับ อันนี้คือชิ้นแรกเลยนะครับ ปั๊บ ล้อแม่เหล็กนะครับ มาแล้ว ตัวนี้คือ เกียร์ขับคลัตช์สตาร์ท อ๋อไอจานใหญ่ๆมันนะที่มันอยู่กับไอ้นี่แหละ นี่คือไดตาร์ทครับ เขาบอกว่าครบชุดเลยนะ น็อตยึดพวกไอ้วันเวมั่งนี่ น็อตยึดวันเว6ตัว 4 5 6นะครับ โบอันนี้คือรีเลย์นะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ นี่คือสลักเฟือง นะ แกนเกียร์ทด กำลังเอ้ย สวิตช์นะครับ ปลั๊กต่อสวิตช์หรือเปล่าหรือปลั๊กต่ออะไร เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เขาให้ปลั๊กตัวนี้มานะ เดี๋ยวตอนประกอบก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ ตัวนี้คือสายต่อ สายไฟมอเตอร์สตาร์ทนะครับ นี่นะ ตัวนี้คือ สายไฟพ่วงออกจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือใบสั่งซื้อ ที่เหลือก็จะมีชุด ลูกปืนวันเวย์นะครับ แล้วก็ เฟืองนะครับ เฟืองทดกำลังคลัช นะตามที่อ่านคลัชสตาร์ทนะครับ อันนี้คือลูกปืนเข็ม มันจะอยู่ใน เฟืองที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ครบนะครับ ก็เดี๋ยววันติดตั้งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ว่ามันสิเป็นจังไดเด้อพี่น้อง ใส่ไปแล้วมันสิ ใส่ได้ดีบ่มันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรียงการถ่ายรูปก่อนครับ ใครที่อยาก เวฟ 110i นะครับ ที่ไม่มีสตาร์ทมือนะครับ ผู้คนแก่ผู้สูงอายุหรือ ผู้ที่เริ่มขี้เกียจสตาร์ทเท้านะครับ เดี๋ยวนี้เขามีชุดอย่างนี้แล้วนะครับ ก็หาช่างผู้ชำนาญการติดตั้งให้เลยครับ ดีกว่าขายคันเก่าไปซื้อคันใหม่ที่เป็นสตาร์ทมือนะครับ ติดเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่กี่พันนะครับ เดี๋ยว ขอดูคลิปหน้าครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอน ทำ ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่ามันทำยังไงนะ ก็ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ